ไทยทีวีสีช่องสามเสนอรายการ ของฝากนักกอล์ฟ
ระยะร้อยหลา ปราบเซียนเลยครับแพ้ชนะกันระยะนี้แหละครับ ทำอย่างไร จะตีลูกในระยะร้อยหลาให้ดำเลย ไปดูผู้ฝึกสอนเขาแนะนำครับ
สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟ พบกับผม Pro bas วริศพงศ์ประภาวรินทร์ วันนี้ผมจะมาแนะนำท่านนักกอล์ฟในการตีช็อตระยะร้อยหลานะครับ ให้เกิดความแม่นยำให้มากที่สุด ปัญหาที่ผมมักจะพบส่วนใหญ่ที่ท่านนักกอล์ฟเล่นระยะร้อยหลาเนี่ยนะครับ คือหนึ่ง เวลาที่ท่านนักกอล์ฟ set up นะครับ ท่านนักกอล์ฟชอบจะทิ้งน้ำหนักไว้ทางเท้าขวา ซึ่งพอเวลาท่านนักกอล์ฟทิ้งน้ำหนักไว้ทางเท้าขวาจะทำให้เวลาท่านนักกอล์ฟ downswing ลงมาเนี่ยมุมที่ท่านนักกอล์ฟเข้าปะทะลูกเนี่ยมันจะไม่เป็นมุมชัน แล้วจะเกิดอาการหลังลูกได้ง่าย ปัญหาที่สอง ท่านนักกอล์ฟมักจะ เล่นลูกระยะร้อยหลาโดยการเล่น แยกชิ้นส่วนของลำตัวระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างทำให้ร่างกายของท่านนักกอล์ฟไม่สัมพันธ์กัน วันนี้ผมจะมาแนะนำท่านนักกอล์ฟ ให้รู้ว่า วิธีการเล่นร้อยหลาให้แม่นยำเนี่ยอันดับแรกขอให้ท่านนักกอล์ฟ ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ทางเท้าซ้ายนะครับ ปรับตำแหน่งลูกมาไว้ค่อนทางด้านเท้าขวาเล็กน้อยนะครับทิ้งน้ำหนักซ้ายตลอดวงสวิงนะครับ เวลาที่ท่านนักกอล์ฟขึ้น backswing ไปเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยหมุนตัวช่วงบนกับช่วงล่างไปพร้อมๆกันในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อีกลูกนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ท่านนักกอล์ฟ มีการเล่นลูกร้อยหลาที่แม่นยำขึ้นขอให้สนุกกับการเล่นกอล์ฟครับ
การตีลูกระยะร้อยหลาให้ได้แม่นยำท่านต้องหมั่นฝึกฝนให้มาก และที่สำคัญก็คือท่านต้องเอาลูกมาอยู่ทางเท้าขวาหน่อยนึง แล้วก็เวลาตีทิ้งน้ำหนักไว้ที่เท้าซ้ายอย่างเดียวและหมั่นฝึกฝนให้ได้ระยะครับ
สนับสนุนโดย
พกพาสะดวก สดชื่นทุกๆที่กับเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองตราสิบสามสยามไทย ผม รับประกันคุณภาพครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ตรา สิบสาม สยามไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า